เก้า มุมการจัดวางอาหารเช้า ของโรงแรมระดับ สาม ดาวมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับวิดีโอนี้ วิดีโอนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับด้านอาหารของโรงแรมนะครับ หรือรีสอร์ทนะครับ มาดูกันนะครับ ก็มุมที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นมุมทั่วไปนะครับ เป็นมุมเกี่ยวกับสลัดนะครับ ก็จะมี พวกสลัดประเภทต่างๆนะครับ สลัดผักใบ สลัดคลุกนะครับ หรือว่าน้ำสลัดต่างๆนะครับ ตามในภาพนะครับ ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยน กันออกมานะครับ ตาม รูปแบบ ที่ทางโรงแรมกำหนดไว้ทาง เชฟได้กำหนดไว้นะครับ แล้วก็ตามลักษณะของประเภทลูกค้าด้วยนะครับ เช่นบางครั้ง โรงแรมนี้รับทัวร์จีนเยอะ โรงแรมนี้รับคนจีน โรงแรมนี้รับคนเอเชีย โรงแรมนี้รับคนอินเดีย โรงแรมนี้เน้นฝรั่ง โรงแรมนี้เน้นทาง คนไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัว อาหารหรือว่า ผักสลัดหรือสลัดที่ออกน้ำสลัดที่ออกก็อาจจะแปรผันปรับเปลี่ยนไปได้เล็กน้อยนะครับ ตามฐานลูกค้านะครับ แต่หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตามในรูปนะครับสำหรับโรงแรม ประมาณสักสามดาวสามดาวครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ detail ก็จะลดลงแล้วก็ ตัว ความ detail ความพรีเมียมราคาของสินค้าก็จะลดลงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมุมขนมปังนะครับ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่เนี่ย โรงแรมระดับสามดาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการซื้อซะส่วนใหญ่นะครับ นอกจากบางที่จริงๆก็อาจจะมีเบเกอรี่เล็กๆนะครับ ซึ่งสามารถทำเองได้ก็จะเป็นการดี ทำได้ทั้งขายเป็น à la carte ในตัวโรงแรมรีสอร์ทด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะ ส่ง Delivery ส่งตามที่ต่างๆได้ด้วยนะครับ ก็เป็นการดีอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการซื้อมากกว่า เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างสะดวกสะดวกในการ บริหารจัดการด้วยนะครับ บางทีเราซื้อขนมปังมาแถวหนึ่งเราก็รู้เลยว่าหนึ่งแถวมีกี่แผ่น แถวหนึ่งราคากี่บาทอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใช้ไปเท่าไหร่ต่อวันอย่างเงี้ย ก็จะมีการคำนวณต้นทุนคำนวณอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสะดวกง่ายขึ้นในการซื้อนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการคอนเซปต์แล้วก็ มุมมอง ลักษณะของทางที่ผู้บริหารต้องการนะครับ ทำได้หมดนะครับไม่ไม่มีข้อจำกัดใดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของขนมปังนะครับ คือถ้าลงลึกไปในดีเทลเนี่ยก็ไม่ได้ต้นทุนสูงมากนะครับ ต้นทุนไม่มากนะครับ เดี๋ยวพวกต้นทุนเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปวิดีโอมาลงรายละเอียดในการคิดต้นทุนอาหารบุฟเฟ่อีกนะครับ ในวิดีโอต่อๆไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมขนมเบเกอรี่นะครับ ก็ แล้วแต่ความต้องการคอนเซปต์เช่นกันนะครับก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันออกมาได้นะครับ เน้นเมนูที่ต้นทุนไม่สูงมากถ้ามันเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เน้นเป็นชิ้นเล็กๆให้คนมาตักแล้วก็กำลังน่ารักพอดีนะครับ ทำเป็นชิ้นเล็กๆบางตัวก็มีวัตถุดิบ เก่า ก็เอามาดัดแปลง วัตถุดิบเก่านี้ก็ยังมีคุณภาพดีอยู่นะครับแต่ก็โอเคมีระยะเวลา ที่ใกล้จะหมดแล้วหรือแบบเหมาะสมแล้วอย่างเงี้ยเราก็หมุนมาหมุนเวียนออกบุฟเฟ่ก็ได้นะครับเป็นการลดต้นทุนไปด้วยในตัวนะครับแล้วก็ ใช้ของให้มันหมดนะครับ ในระบบ first in first out นะครับ ไฟโฟ ต่างๆนะครับ มุมต่อมาก็จะเป็นมุมพวกซีเรียลโยเกิร์ตนะครับ ก็ทั่วไปนะครับจะมีได้ตั้งแต่สามอย่างจนถึง ตามความต้องการได้เลยส่วนใหญ่ถ้าโรงแรมระดับสามดาวเนี่ยก็จะมีอยู่ สามถึงห้า อย่างไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการต้นทุนด้วยนะครับ เพราะว่าบางที่เช่น ถ้าต้องรับทัวร์จีนถ้าต้องรับทัวร์คนเอเชียอย่างเงี้ยอาจจะค่า breakdown เนี่ยไม่สูงมากคือต้นทุนต่อหัวเนี่ยอาจจะได้มาไม่สูงก็มีงบประมาณในการ บริหารจัดการบุฟเฟ่อาหารเช้าเนี่ยอยู่ ค่อนข้างจำกัดนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สามอย่างสี่อย่างห้าอย่างเนี่ยสำหรับพวกซีเรียลต่างๆนะครับ โยเกิร์ตบางครั้งก็อาจจะเป็นกระปุกก็ได้หรือว่า เป็นถุงใหญ่มาเลยแล้วก็มาตักใส่ชามหรือโบนะครับเสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับ มุมต่อมาก็จะเป็น อาหารเอเชียนนะครับแล้วก็อาหารไทยนะครับ โดยหลักโรงแรมระดับสามดาวสามดาวครึ่งเนี่ย จะรับ ทัวร์ซะเยอะนะครับทัวร์จีนเป็นหลักส่วนใหญ่ ทัวร์อินเดียอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาหารก็ จะหนักไปทางเส้นทางข้าวนะครับก็ต้องมีเผื่อแล้วก็ จัดเตรียมไว้ให้เพียงพอนะครับแล้วแต่รูปแบบแต่ละที่ว่า เน้นลูกค้าทางด้านไหนมากที่สุดนะครับ ซึ่ง ทางทีมครัวทางเชฟก็จะทราบ สัญชาติ forecast ล่วงหน้าก่อนในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก่อนคิดหรือเมนูอาหาร หรือพอทราบ แนวทางฐานลูกค้าอยู่แล้วเงี้ยนะครับ ก็สามารถออก อาหารให้มาตรงความต้องการของลูกค้าได้นะครับ อันนี้เป็นมุมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นมุม อาหารนานาชาตินะครับ จริงๆแล้วก็หลักๆก็จะเป็นพวกไข่ดาว หมูแฮม ไส้กรอกเบคอนอะไรประมาณนี้ เป็นแฮม เป็นแฮมไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เป็นพวกมันต่างๆ ผักต่างๆ ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่ง ก็ตามงบประมาณนะครับ ออกไปจัดสรรดูแล หน้าตาก็จัดเรียงให้สวยงามนะครับ หลักๆถ้าเป็นมุมอาหารนานาชาติสำหรับโรงแรมระดับสามดาว สามดาวครึ่งอะไรเงี้ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีพวกซุปเสริมมา มีพวกอาหารนานาชาตินานๆครั้งสลับหมุนเวียนออกมานะครับผมสามารถทำได้หมด มุมต่อไปก็จะเป็นมุมไข่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานเป็นเบสิก ทั่วไปที่ต้องมีกันนะครับ แต่บางครั้งบางที่ก็จะอาจ จะทำไข่ออกมาเป็นวันละ สองสาม อย่างเลยก็ได้นะครับ เช่นวันนี้ไข่ดาวกับไข่คน ใส่มาในตัว chafing dish หรือถาดอุ่นอาหารเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่ สะดวกในการบริการแล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดด้านต้นทุนของอาหาร แล้วก็ต้นทุนของพนักงานนะครับ ก็เลยต้องทำออกมาเป็น Buffet เลย บางครั้งก็ไม่ไม่สามารถที่จะมาบริการ ทำเสิร์ฟเป็นที่ที่แบบดังในรูปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็อยากจะให้ทุกที่หรือแบบโรงแรมรีสอร์ทเล็กๆอย่างเงี้ยพยายามทำเป็นมุม ไข่ไว้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ แล้วก็ บางครั้งลูกค้าก็ไม่ทานเยอะ มีมุมไข่ดีๆเนี่ย บางครั้งก็ทานแค่ไข่กับขนมปัง แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งอะไรที่ลูกค้าชอบ แค่นี้บางครั้งเขาก็ทานแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับ ลูกค้าแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้มีทุกที่นะครับ มันจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้มากกว่านะครับ มุมไข่ อันนี้ก็จะเป็นมุมยอดนิยมเหมือนกันนะครับ เป็นมุมพวกก๋วยเตี๋ยว พวกเส้นต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น หมูทั่วไปนะครับ หมูสับ หมูชิ้นทั่วไปนะครับ ซึ่งสามารถจะ ออกมาหมุนเวียนกันได้ เช่นเป็น ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประเภทนี้สลับกันออกมาได้ ก็ถ้าโรงแรมระดับประมาณสามดาว สามดาวครึ่งเนี่ยก็จะออกอยู่ประมาณนี้นะครับ บางครั้งก็ออกจะเป็นอาหารพิเศษบ้างก็ได้นะครับ เช่นบางครั้งอยากจะออกเอ่อข้าวมันไก่ ออกก๋วยจั๊บยวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สามารถออกได้นะครับ มาสลับหมุนเวียนกันข้าวหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพิ่มความหลากหลายหรือว่า หรือแบบว่าความพิเศษนะช่วงเวลานั้นๆได้นะครับ มุมต่อไปก็จะเป็นมุมเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มก็จะเป็นเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นนะครับ หลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ต้องมีแน่ๆก็จะมีน้ำเปล่านะครับ น้ำส้มนะครับ แล้วก็น้ำพันธุ์ อื่นๆเนี่ย น้ำสับปะรด น้ำฝรั่งอื่นๆสามารถจะหมุนเวียนสลับกันแล้วแต่ไอเดียได้นะครับ บางที่ก็ ใช้เป็นน้ำสมุนไพรต้มเองอย่างเงี้ยนะครับ เอามาเสริมเข้าไปด้วยแล้วก็ ลดต้นทุนได้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีน้ำพวกนี้มันจะเป็น instant ซะส่วนใหญ่ก็สั่งมาบางทีก็มีราคาพอสมควรเหมือนกันนะครับ บางครั้งเราต้มน้ำ สมุนไพรต้มน้ำใบเตย ต้มน้ำตะไคร้นะครับ ซึ่งดีกับสุขภาพแล้วก็ลดต้นทุนได้เอามาเสริมใน Buffet Line ก็ได้นะครับ ส่วนพวกเครื่องดื่มร้อนเนี่ย ทางโรงแรมก็จะมีกาแฟอีก เกรดหนึ่งนะครับ เป็นกาแฟต้มนะครับ ถ้าคนทำงานด้านโรงแรมหรือรีสอร์ทก็จะพอทราบ ต้มใส่หม้อใหญ่ไว้ด้านหลัง แล้วก็กดใส่ pot ต่างๆออกมาบริการลูกค้านะครับ อาจจะมีกาแฟบ้าง มีโกโก้บ้างนะครับ มีชาบ้างนะครับ ใส่ pot ไว้อย่างเงี้ยให้ลูกค้ามาหยิบเอาเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ดังในรูปนะครับสำหรับมุม เครื่องดื่มร้อนเย็นนะครับสำหรับบุฟเฟ่อาหารเช้า ต่อมาก็จะเป็นมุมสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นมุมพวกผลไม้ต่างๆนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณสัก สามถึงห้า อย่างนะครับสำหรับโรงแรมใน ระดับประมาณ สามดาว สามดาวครึ่งเนี่ยนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นแตงโมสับปะรดแคนตาลูป มะละกอ หมุนเวียนสลับกันออกมานะครับ ตามความเหมาะสม แล้วก็ตามปริมาณที่ลูกค้าทานกันนะครับ สลับกัน บางที่ก็อาจจะ ใช้เป็นถาดน้ำแข็งแบบนี้ก็ได้นะครับ แบ่งกับมุมสลัด อย่างละครึ่งหรือแบบ เจ็ดสิบ สามสิบ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ วางจัดเรียงดู มีน้ำแข็งช่วยเพิ่มความเย็นก็สร้างความ น่าสนใจให้กับลูกค้าได้นะครับ ดีกว่าบางครั้งเอาออกมาวางโล่งๆ บางครั้งมัน ไม่เย็นนะครับ ไม่เย็นก็ไม่ค่อยอร่อย แล้วก็ประกอบกับมันจะมีแมลงมีอะไรมาตอมด้วยบางครั้ง ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับมุมสลัด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็มาแนะนำสำหรับ การออก Buffet ของโรงแรมระดับสามดาว สามดาวครึ่งนะครับ ก็จะมี ลักษณะอาหาร ลักษณะคุณภาพของวัตถุดิบประมาณนี้นะครับซะส่วนใหญ่นะครับ บวกลบเพิ่มได้นิดหน่อยนะครับ ก็เพื่อนๆมีคอมเมนต์หรืออยากทราบในส่วนไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ มีคำถามอยากถามอยากรู้เกี่ยวกับรายละเอียด Buffet หรือแบบ เออ จะออก Buffet ตัวไหนดี อาหารตัวไหนดี มีเมนูอะไรบ้างอย่างเงี้ย คอมเมนต์กันเข้ามาสอบถามนะครับ หรือทักเข้ามาที่เพจได้นะครับ ผมจะมาตอบ ทุกคำถามสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง ChefsDan ด้วยนะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ